แม่เพิ่นเนาะพ่อนี่
แม่แม่แม่หมีแม่เจ้ามิ่งมงคลนี่แหละครับ
อันนี้ แม่หมี แม่หมีแม่ของเจ้ามิ่งมงคลเลยเนาะ
ครับแม่นครับ
เจ้ามิ่งมงคลนี่เป็นลูกตัวที่ใดเพิ่นพ่อ
เออน่าสิเจ็ดหรือแปดนี่แหละครับ
โอ้ตัวที่เจ็ดที่แปดแล้วตัวอย่างลูกไอ้มิ่งมงคลเด้อนี่เห็นบ่นี่เนี่ยเนี่ยตัวอย่างลูกมิ่งมงคลแถมลึงอีกต่างหากเด้อพี่น้อง เป็นตัวเถิกน้อยเด้อพี่น้องเฮานี่ลูกไปใส่ละบู้เว้ยผู้เบาแหมเออพ่อเศร้าก็เศร้าแล้วลูกเอ้ยพ่อแล้วพ่อแล้วลูกสามดอกแล้ววังหันแหมเออ
ผู้สาวไปแล้ว
ครับผมผู้สาวไปแล้วนะครับพ่อแนะนำเจ้าของนะพ่อ
ครับพ่อพ่อบัวร่องอันทผลาครับ
พ่อบัวร่องบ้านเฮาอยู่ไสครับพ่อ
บ้านหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับหนองบัวข้าวโพดแซ่บครับ
บ้านนี้ไอ้ลูกไส้นี่ลูกไส้จูงอยู่นี่ซื้อหยังนี่
โอ้อันนี้เจ้ามิ่งมงคลครับเจ้ามิ่งมงคลครับผม
มิ่งมงคล ลูกผู้ใดพ่อ
เป็นลูกของเจ้าเบิ้ม
ลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
ลูกเบิ้มพันล้านแล้วก็แม่หมี
แม่หมีแม่หมีนี่อยู่ไสพ่อแม่หมี
แม่หมีก็เป็นแม่ประจำฟาร์มนี่แหละครับแม่หลัก
โอ้ประจำฟาร์มฟาร์มเฮานี่เนาะ
ครับ
แม่เรายังอยู่อยู่เนาะนี่
อยู่อยู่ครับ
โอ้ยอายุเท่าไหร่แล้วครับพ่อพี่มิ่งมงคลนี่
เจ้ามิ่งมงคลนี่มาปีนี้ก็ได้สามปี
สามปี
สามปีกับหนึ่งเดือนนี่แหละ
สามปีกับหนึ่งเดือน
ครับสามปีหนึ่งเดือน
บาดนี้ก่อนก่อนที่เฮาสิเข้ารายการเมื่อกี้นี่มีมีตัวแม่มาผสม
แม่นครับมีลูกค้ามา
เออจัดไปแล้วสามสามยกเนาะพ่อเมื่อกี้เนาะโอ้คือยกดีแท้ดิเออจัดก็เลยห้นจักหน่อยนะครับพี่น้องเฮาบ่กล้าเอาออกคอกเด้ดิ
<laughs>
<laughs> ยังห้นอยู่ตัวแม่ไปแล้วยังสิเบิ่งนี่ขีด
ตัวเมียตัวเมียนี่จากไหม ผู้สาวนี่จากไหมเพียงสี่ละ
ครับผมเอาน้ำฉีดเพื่อนเราให้ดับกินแล้วนี่ยังห้นอยู่นี่แต่ว่าว่างตัวแม่อยู่คือบ่คึกจังซี่นะคือว่างั้นแหม <laughs> เสียดายดิพ่อ
<laughs> เสียดายเพิ่นเสียดาย เสียดาย
เออมันเสียดายนะพี่น้องเฮาตอนนี้ไอ้มิ่งมงคลอายุสามปีกับเดือนนึงเนาะพ่อ
อยู่ลูกอยู่อยู่อยู่ แม่นครับ
สามปีเดือนนึงเราเป็นลูกเบิ่มพันล้านตอนนี้พ่อเคยวัดส่วนสูงแล้วว่าเราสูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
เอ่อ เอ่อที่สูงประมาณร้อยหกสิบห้านี่แหละครับ
ร้อยหกสิบห้าเนาะ
ครับ
ประมาณเนาะพ่อเนาะโดยประมาณ
ประมาณครับโดยประมาณ
โดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้แถวบ้านเฮานี่แถวแถวเราเฮาตอนนี้ณขณะนี้ไอ้มิ่งมงคลนี่มีตัวแม่มาผสมน้ำลายปานใดหรอพ่อ
โอ้มีมาแล้วประมาณสิบสี่สิบห้าตัวนี่แหละครับ
สิบสี่สิบห้าตัวแล้ว
ครับ
พ่อผสมอยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้
เอ่อตอนนี้บริการพี่น้องอยู่ในราคาเกษตรกรนี่แหละครับ
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทครับอ่าแต่ว่าอนาคตกับบ่เนี่ย
เนาะ แต่ว่าเนี่ยเพราะว่าตอนนี้แต่ว่ามันมีลูกตัวอย่างลูกเขาออกให้เบิ่งจักตัวไปพ่อ
ครับ ออกออกมาเบิ่งแล้วครับมีแล้วครับตัวอย่างหลายตัวแล้ว
มีจักตัวแล้วครับ
มีอยู่สองสามตัวแล้วครับอยู่นี่
สองสามตัวแล้วเนาะ
อยู่นี่ก็มีหนึ่งตัวครับ
อ๋ออยู่นี่ก็มีหนึ่งตัวเป็นตัวตัวผู้หรือตัวแม่พ่อ
ครับ ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ครับตัวผู้
แต่ว่าที่บ้านเฮาสิบสี่แม่นี่ก็คือมีประมาณสองแม่แล้ว
ครับออกมาแล้วสองแม่แล้ว
สองแม่ แล้วก็บวกกับของเฮาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
โอ้พี่มิ่งมงคลมีผลงานแล้วเด้อพี่น้องเฮา
มีผลมีผลงานออกมาแล้ว
ครับผมเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยเรานะครับเรามีกำไรเก่าหน้าหลังนะครับพี่น้องเฮา ผมก็อยาก เอาออกไปทั้งนอกอยู่พี่น้องแต่ว่าญาติมันแลนแหม <laughs> ญาติมันแลนนะครับพี่น้องเฮาแต่ว่าฤทธิ์เดชมันนี่ผมเห็นแล้วนะครับ ผมมีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวให้เบิ่งเด้อพี่น้องไอ้มิ่งมงคลนี่ใส่ ผู้สาวไป สามดอกนะครับพี่น้องเฮาผู้เอามาก็บ่ไผดอกพี่น้องเฮาเสียวิทย์บ้านหนองก่อยคือเบิ่งว่าเสียวิทย์บ้านหนองก่อยเอาควายแม่มาผสม ไอ้มิ่งมงคลนะพี่น้องเฮามันสิซ้ำใดนะครับผม มันกับพี่น้องก็เบิ่งเอาก็ ถือว่าเป็น บักเถิกตัวใหม่ของเพจเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้อัตลักษณ์ควายไทยเข่าตาแต้มแก้มจ้ำแล้วก็ปกติพ่อเลี้ยงนี่พ่อเลี้ยงมิ่งมงคลนี่พ่อได้เสริมหยังบ่ครับ
ก็ กินหญ้ากินฟางนะครับยามมื้อแลงก็กินฟาง
อ๋อ
ฟางใส่ห้างไว้แล้ว
มีมีอาหารเสริมบ่พ่อ
มีอาหารเสริมเอ่อ
นิดหน่อย
นิดหน่อยมื้อละถ้วย
อ๋อเป็นเป็นเป็นอาหารเสริมเนาะพ่อเนาะ
มื้อละถ้วยครับ ครับ ครับ
เป็นอาหารเสริมมื้อละถ้วยเนาะ
มื้อละถ้วยครับ
เท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
เท่านั้นครับ
เท่านั้นเดี๋ยวผมให้เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อมันอาจจะนี่จักหน่อยแต่ว่าไอ้มิ่งมงคลเล่าเพิ่งใส่ผู้สาวไปสามยก แต่พ่อผู้สาวไปแล้วเล่าก็มีอาการแบบซี่นะครับพี่น้องเฮานั่นก็ก็เป็นปกติธรรมดาของควายไทยของควายตัวพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องเพราะนั้น
<laughs>
จังผมนี่ผมก็อยากมีควายพ่อพันธุ์เด้พ่อแต่ว่าผมเห็นลักษณะจังซี่แล้วผมก็คิดอยู่
เออ เออเราเราก็เป็นหนุ่มอยู่ครับ หนุ่มขึ้นใหม่เป็นจั่งซี้แหละครับ
<laughs> ต้องแข็งแรงนะครับ
<laughs>
ก็ต้องแข็งแรงนะครับพี่น้องเฮาเอาควายเถิกพ่อพันธุ์น่ะนะครับผมแต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังมันก็มีวิธีเอาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออ เราเราก็รู้สึกว่าเราก็สิค่อนข้างเอาง่ายอยู่ของแม่พันธุ์
ครับผมตัวอย่างหนึ่งครับผมมันแม่แม่อันนี้แม่เพิ่นเนาะพ่อนี่
แม่แม่แม่หมีแม่เจ้ามิ่งมงคลนี่แหละครับ
อันนี้ แม่หมี แม่หมีแม่ของเจ้ามิ่งมงคลเลยเนาะ
ครับแม่นครับ
เจ้ามิ่งมงคลนี่เป็นลูกตัวที่ใดเพิ่นพ่อ
เออน่าสิ เจ็ดหรือแปดนี่แหละครับ
โอ้ตัวที่เจ็ดที่แปดแล้วอันนั้นน้องเพิ่นบ่นั่น
ครับ แม่นอันอันตัวนี้ตัวตัวล่าสุด
น้องเพิ่นนี่ลูกไผพ่อ
ตัวนี้ตัวล่าสุดก็ลูกเบิ้มพันล้านคือกันครับ
ครับ ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับตัวผู้
โอ้ตัวผู้คือกัน
ได้ยี่สิบสองวัน
เอามันก็สิบ่คือไอ้มันติพ่อ มันลึงบ่พ่อ
ก็มีแนวโน้มอยู่ครับ
มันลึงบ่ครับ
บ่ลึงปานใดตัวนี้บ่ลึง
ติ <laughs> อันนี้คือแม่ของไอ้มิ่งมงคลเด้อพี่น้องเด้อนี่
เออแม่หมี
แม่หมี
เขาชื่อแม่หมีครับ
อ๋อมิ่งมงคลน่าจะเป็นลูกอยู่ตัวประมาณตัวที่เจ็ด ที่
เจ็ดหรือแปดประมาณนี้แหละครับ
เจ็ดหรือแปด แสดงว่าแม่เราอายุหลายแล้วเนาะพ่อเนาะให้ลูกแปดตัว
ก็สิสิบสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีนะครับมามาบักลามาอันนั้นก็ลูกเบิ่มคือกันเนาะพ่อเนาะ
สิบกว่าปี แม่นครับลูกเบิ้มพันล้านครับ
น้องของ ไอ้มิ่งมงคลเด้อพี่น้องเฮาแต่ว่าผมเห็นพ่อ เอาควายเถือกมือนี่ก็เออก็ โอ้ต้องแข็งแรงอยู่เนาะพ่อเนาะ
ก็
เมื่อยเลยเด้อพี่น้อง <laughs> มีควายแม่มาผสมน้ำเนี่ย <laughs> ครับผม
ก็ก็ก็มันฮู้ใจกันมันคุ้น มันเรื่องกัน
มามาบักลามามา
คันแม่นของผู้อื่นก็สิบ่กล้าจับดอกนี่เฮามันคุ้นกินกันแล้ว
ครับผมจักเดือนแล้วพ่อนี่
อ่ะยี่สิบวันครับ
ยี่สิบมื้ออ๋อนี่ยี่สิบมื้อเด้อพี่น้อง
ยี่สิบมื้อเออเดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมันเกิดวันที่สิบ
เดือนหนึ่ง ครับผม
เขาเกิดวันที่สิบ มกรา
อ๋อครับผม นี่เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งสายแม่เราเด้อดิแม่เราก็เป็นควายงามเป็นแม่บอกอันนี้แม่นว่าแม่ลูกเพิ่น
สิบมกรา
นี่เลยเนาะนี่นี่พี่น้องพี่น้องนี่ตัวอย่างลูกไอ้มิ่งมงคลเด้อนี่เห็นบ่นี่เนี่ย เนี่ยตัวอย่างลูกมิ่งมงคลแถมเรื่องอีกต่างหากเด้อพี่น้อง เป็นตัวเถือกหน่อยเด้อพี่น้องเฮานี่ลูกเพิ่นเด้อ มิ่งมงคลนะครับผมเนี่ย ได้สามเดือนแล้วมาบักลามาเอออยู่กับพ่อตัวที่พุ่นฝันสองทางสองดอกเอี่ยวเป็นแว่นตาเลยนะครับ แต่ว่าก็เสียดายอยู่พี่น้อง <laughs> มันมีตัวแม่มานะครับมันก็เลย เดี่ยนจักหน่อยนะครับผมนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่สุดยอดเลยนี่เอามาเรื่องแต่พ่อนี่
ฮนฮน มณี น้องมณีเพิ่นเรื่องอยู่ลูกแก้วขวัญครับ
น้องมานี่ลูกไผพ่อ
ลูกแก้วขวัญครับ
ลูกแก้วขวัญแม่เพิ่นเด้อบัดนี้
ครับ แม่เพิ่นก็ แม่ก็สิมี สายเลือดมาจังน้อยแล้วล่ะ
โอ้แม่เพิ่นน้องก็สิเป็นควายพัฒนาแล้ว
เอออาจจะอาจจะสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
มามาคือเรื่องแต่พ่อ
<laughs>
โอ้เรื่องเด้อพี่น้องเฮาเบิ่งดูน้อง
เออกล้วยกล้วยสายพันธุ์เป็นซี่ล่ะ
น้องน้องหยังก็พ่อน้องมานี่ติ
น้องมณี
น้องมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทางพุ่น
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องเฮาผมมาทางพี่เด้อี
น้องมณ
นี่ มันอยู่ในคอกเด้อพี่น้องเฮานี่แม่มานี่อันนี้ตัวแม่เนาะพ่อเนาะ
ตัวแม่ครับเดี๋ยวตัวแม่
ได้อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
ประมาณห้าเดือนกว่าๆเนี่ยแหละครับ
ห้าเดือนกว่าๆเนาะ
ครับ
ห้าเดือนกว่าๆแล้วนะครับพี่น้องเฮานี่น้องมณีนะครับผมกับแม่
เนี่ยปล่อยชมพู่
อ๋อแม่พ่อยชมพู่ลูกแก้วขวัญ
เออ เออ
อันนี้ก็มีคนมาจัดมาหยังบ่พ่อ
ก็ มีนายห้อยครับมาเยี่ยมมายามเรื่อยละ
โอ้ไม่ไม่มาเยี่ยมมายำเรื่อยอยู่
แต่ว่าพ่อก็ว่าอยากเอาไว้ยายเราก็ว่าอยากเอาไว้
ครับผม อ๋อก็เอาไว้นะครับ
อยากอยากอยากเอาไปพัฒนานะอยากเอาไว้พัฒนานะ
ครับผม โอ้งามเลยพี่น้องเฮาที่สำคัญควายพ่อเรื่องเด้แล้วก็ผมเห็นอีกแม่นึงพ่อตัวน้อยๆเรื่องแห้งนะพามาเบิ่ง
อืม โอ้
นี่
โอ้ครับ
นี่ครับ
อีกอีกแม่นี่ก็เป็น
นี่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 ลูกกัน หยังก็พ่อ
เอ่อ
เนี่ย
ลูกลูกเจ้าไม้ครับ
ลูกเจ้าใหม่มานี่มานี่ล่ะมามาเร็วเร็วเร็วเนี่ยเห็นว่าพี่น้องโอ้ยอยู่ยากแล้วบัดลูกเจ้าใหม่นี่แม่เพิ่นก็บ่ขี้ไล่นี่แม่นี่ครับนี่
ครับ
นี่ตัวแม่เด้พี่น้องมามาอีหล่ะมาเนี่ยเห็นบ่นี่เนี่ยเห็นบ่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เขาชื่อน้องดาริน
น้องดาลินนะครับผมโอ้ยเรื่องอีหลีแล้วพี่น้องอันนี้น้องดาลินเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับน้องดาริน ครับ เอ่ออายุเอ้าเขาเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราเนาะ
ยี่สิบเจ็ดมกรา
เออม
บ่ทันื้ได้พอสองเดือน
อ บ่ทันพอสองเดือนบ่ทันพอ
บ่ทันพอเดือนนะครับพี่น้องครับบ่ทันพอเดือนตัวนี้กำไรเก่าหน้าหลังมาเต็มนะครับพี่น้องแล้วงามอีหลีนะครับผมมางวดก้อนนั่น
บ่ทันพอเดือนบ่ทันพอเดือน สิบกว่ามื้อนี่แหละ
หยอกผมนะครับพี่น้องเฮานี่แม่เพิ่นก็บ่ขี้ไล่เด้นี่แม่เพิ่นนี่พุ่นล่ะสูงนะครับผม สูงเกือบร้อยสี่สิบพุ่นนะบ่ธรรมดาเด้ เหมือนกำไรเก่าหน้าหลังนะครับก็ มักก็ลองนี่เนาะพ่อเนาะเพราะว่าบ่ฮู้จักสิว่าดอกพี่น้องเพราะว่ามัน
บ่จักสิว่าก็คือคือจังว่ามันนั่นผูกพันกันนั่นล่ะครับ
ครับผมแต่ว่าคันนี้ก็ลองมาลองมาแลกเปลี่ยนกันเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่ควายกับลูกควายก็ได้ เออมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้ครับพี่น้องที่
อืม ยอดอีหลีครับ
มีความสนใจอยากนำแม่พันธุ์มาหรืออยากมาชมพ่อพันธุ์ก่อนก็ได้ครับมาเบิ่งพ่อพันธุ์ก่อนด้วยสายตาตัวเองก่อนก็ได้ครับ พี่น้องที่อยู่แถวอยู่บริเวณใกล้ๆอำเภอหนองเรือภูเวียง แถวนี้แหละครับใกล้เคียงกับอำเภอบ้านฝางนี่ก็มาได้ครับ
ครับผม
ให้นำควายแม่พันธุ์มา แล้วก็ สำหรับค่าบริการก็ ราคาเกษตรกรบ้านเฮาจับต้องได้นี่แหละครับ พี่น้องบ้านเฮามาเลยครับ แถวใกล้ๆเขตอำเภออำเภอเมืองขอนแก่น พะยืนยังอยากมาได้ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง สองครับ
เอาโอเคครับผมสวัสดีครับ
เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับสวัสดีครับ